สวัสดีครับ วันนี้ EA Eternal นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง EA นะครับบน VPS นะครับ ซึ่ง EA เวอร์ชันนี้นะจะเป็น EA เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนาะ ก็จะเป็นชื่อว่า เอฟ วัน Pro นะครับ ซึ่งภายในเนี่ยจะมีการ setup การปรับแต่งนะครับ ว่าว่าจะเป็นระบบโหมด Safe Mode หรือว่าจะเป็นโหมด Speed Mode นะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งด้วยวิธีนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ของทุกท่านนะครับ ก็คือเปิดให้เรียบร้อยเนาะ จากนั้นนะครับให้กด Search นะครับคำว่า Remote นะครับ Desktop นะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นมาหน้าตาไอคอนประมาณนี้นะครับ ให้กดเปิดไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับหน้าต่างแอปจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ให้กดโชว์นะครับ แล้วก็ไปที่อีเมลของทุกท่านนะครับ ซึ่งในตัวของอีเมลเนี่ยเขาจะส่งตัวของรหัส ไอ พี address มาให้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในอีเมลบ้าง หรือจะอยู่บนเว็บไซต์บ้างก็แล้วแต่แพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมจะเอาเป็นตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่าเป็น VPS ที่ผมได้ทำการเช่ามานะครับ ซึ่งก็จะมี ไอ พี หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามากรอกนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็น username นะครับ เอามากรอกตรงช่อง username ได้เลยนะครับ เรากด connect ไปนะครับ เขาจะถามหาถึง password ซึ่งเราก็เอาไป copy password มานะครับนำมากรอกได้เลย โอเค กด remember ไว้ด้วยก็ได้นะครับ เผื่อครั้งหน้าเราอยากจะเข้ามาใช้งานเนี่ยจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ จะได้เข้าปุ๊บเปิดเลยนะครับ ถ้าเกิดหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็กด yes ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาใน VPS ของเราแล้วนะครับ ที่ทำการสมัครแล้วก็เปิดเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นนะครับตัวของ EA นะครับ เราจะติดตั้งยังไง แอดมินเนี่ยเขาจะส่งตัวของไฟล์ที่เป็นไฟล์ zip มาให้นะครับ ซึ่งในไฟล์ zip เนี่ยก็จะมีตัวของ EA นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ เอ็ม ที ไฟว์ อยู่ด้วยนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมย้อนกลับมาที่คอมพิวเตอร์มาให้ดูนะ เราก็กดทำการ Copy นะครับ แล้วก็กลับไปที่ VPS ของเรานะ กด Paste ได้เลยนะครับ มันก็จะมีโหลดโหลดได้บ้างอะไรบ้างเนาะ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดคลิกขวานะครับ แล้วก็กด extract all นะครับ เขาก็จะถามว่าโอเค คุณต้องการแตกไฟล์นี้ไหมนะครับ ก็กด extract ไปเลย เมื่อทำการกดแตกไฟล์เรียบร้อยปุ๊บนะครับ ภายในเนี่ยก็จะมีตัวของไฟล์อยู่ประมาณ สาม ไฟล์นะครับ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนาะ อันดับแรกก็จะมีไฟล์ตัวของการติดตั้งนะครับ ตัวของ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ให้เราให้เราทำการติดตั้ง เอ็ม ที ไฟว์ ก่อนนะครับ กดดับเบิลคลิกนะครับ หรือว่ากดคลิกขวาแล้วกด Open ก็ได้นะครับ จากนั้นเขาก็ถามก็กด next ไปได้เลยนะครับ ระหว่างนี้ก็รอโปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ ในการติดตั้งไปก่อนนะครับ เมื่อไฟล์เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเปิดโปรแกรมขึ้นมาเอง ก็ยังไม่ต้องตกใจเนาะ ครั้งแรกที่เปิดขึ้นมาแบบนี้หลังจากติดตั้งเนี่ย มันจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าใน VPS เนี่ยมันจะมีความหน่วงๆช้าๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็รอโปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ เปิดขึ้นมา อ่าโอเค โปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ ของเราเปิดขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้เนาะ โปรแกรมเมื่อกี้นะครับเราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะปิดไปก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อท่านใดที่ต้องการที่จะรันหลาย ๆ บัญชีใน VPS เดียวกันนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ให้ทุกคนไปที่โฟลเดอร์นะครับ หรือกดไปนี่ก็ได้ครับ ไปโฟลเดอร์ว่างๆเนาะ แล้วก็ไปที่เอ่อ this พี ซี นะครับ ไปที่ Drive C นะครับ ไปที่ Program Files นะครับ จากนั้นให้หาตัวของไฟล์โฟลเดอร์ที่เป็นของโบรกเกอร์นั้นๆนะครับ แล้วก็ให้กดคลิกขวานะครับ กด Copy นะออกมานะ ปิดไปได้เลยอันนี้ แล้วก็มาตรง Desktop นะครับ เดี๋ยวตรงหน้าจอนั่นแหละ กดคลิกขวาทีนึงนะครับ แล้วก็กด Paste กดวางนั่นแหละนะครับ เผื่อท่านใดที่ต้องการที่จะใช้เอ่อ EA หลาย ๆ ตัวหลาย ๆ เวอร์ชันหรือว่าหลาย ๆ พอร์ตแยกกันนะครับ ก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยนะ เผื่อบางคนมีหลายพอร์ต มีหลายขนาดนะครับ โอเค อันนี้ได้ไฟล์ที่เป็นที่เราจะใช้เปิดโปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ แล้วเนาะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์นิดนึงนะครับ เพื่อครั้งหน้าเนี่ยเวลาเราจะเข้ามา service หรือว่าเข้ามาเปิดใช้โปรแกรมเนี่ยจะได้ไม่สับสนนะครับ ซึ่งเปลี่ยนชื่อไฟล์เนี่ยก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นเลขบัญชีของพอร์ตก็ได้นะครับ อาจจะคลิกขวาแล้วก็เปลี่ยน rename นะครับ แล้วก็ใส่เลขบัญชีของตัวเองเข้าไปนะครับ ซึ่งของผมเป็นเลขนี้นะครับ ผมก็จะกดเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับนะครับ มันจะมีไฟล์อยู่หลาย ๆ อันนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Terminal หกสิบสี่ นะครับ กดดับเบิลคลิกไปได้เลยนะครับ คลิกซ้ายสองครั้งอ่าโอเค โปรแกรมของเรามาแล้วนะครับ เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราก็กด next ไปได้เลยเนาะ คือครั้งแรกมันจะช้า ๆ อย่างนี้แหละฮะ ก็ไม่ต้องตกใจนะ ครั้งแรกมันจะช้า ๆ หน่อยเพราะว่าเขาทำกำลังประมวลผลอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ มันจะมี สาม หัวข้อนะครับ ให้เรากดอันข้างล่าง อันข้างล่างสุดนะครับ ให้เรากรอกเลขที่บัญชีของเรานะครับ บัญชีพอร์ตของเรานั่นแหละนะครับ ผมก็จะกรอก Copy วางมาเลยเนาะ รหัสผ่านนะครับ ก็ตามที่ทุกคนตั้งนะครับ หรือว่าที่คนเปลี่ยนรหัสผ่านมา ถ้าเกิดท่านใดไม่ได้เปลี่ยนรหัส รหัสตัวของพอร์ตบัญชีเนี่ย เขาจะส่งมาทางอีเมลนะครับ ที่เราทำการสมัครเอาไว้นะครับของผมขอกล่าวก่อนนะครับ จากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์ของพอร์ตนั้นด้วยนะครับ ซึ่งของผมจะเป็น Live สาม นะ กรอกให้ตรงนะครับ แล้วกด finish ใหม่พอดีผมกรอกรหัสผ่านผิดนะฮะ ก็มาอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็กรอกรหัสผ่านใหม่นะครับ ตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์ให้ตรงด้วยนะครับโอเค ถ้าเกิดรหัสผ่านถูกต้องเนี่ย มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือมีแท็กเขียวๆขึ้นมานะ เหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเชื่อมต่อกับทางโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกราฟอื่นๆนะครับ เราไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่าเราใช้เฉพาะเอาไว้เทรดทองตอนนี้นะครับ ในอนาคตอาจจะมี EA ตัวอื่นที่เอาไว้เทรดตามคู่เงินหรือว่าคริปโตอื่นๆนะครับ อันดับแรกเนาะก็ให้มาที่ตัวของเอ่อ นี่ก่อนเลยครับ Market Watch เนาะให้มาให้มาค้นหาตัวของสินทรัพย์ที่เราต้องการเทรดก็คือทองคำนะครับ ก็พิมพ์ไปคำว่า เอ็กซ์ เอ ยู นะครับ ยู เอส ดี นะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ใช้เป็นพอร์ตเซนนะครับ ก็จะขึ้นว่า .sc นะครับ ก็คือข้างล่างนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เป็นพอร์ตดอลลาร์นะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส ดี เนี่ย มันก็จะเป็นแค่เหมือนเป็นลูกน้ำนะครับ ต่อ ยู เอส ดี นะครับ อ่ะ โอเค กด enter ไปนะครับ มันยังกราฟยังไม่ขึ้นเนาะ ไม่ต้องตกใจก็กดคลิกซ้ายนะครับ ลากไปที่หน้าต่างว่างๆแบบนี้นะครับ เท่านี้นะครับ กราฟก็จะขึ้นมาแล้วเนาะ ซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยเป็นพอร์ตที่เคยรันตัวของเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ แล้วผมก็หยุดรันไป ซึ่งผมจะสอนวิธีการติดตั้งให้ดูเนาะว่าทำยังไงนะ อันดับแรกนะครับ ให้กดย่อกราฟนิดหนึ่งนะครับ จะได้ไม่สับสน แล้วก็ย่อแอปพลิเคชันนะย่อนิดนึง แล้วก็ลากมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปิดอีกไฟล์หนึ่งอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ โอเค ให้เรากดคำว่าไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกดตรง Open Data Folder เนาะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นหน้าต่างโฟลเดอร์ขึ้นมาให้นะ โอเคมาแล้ว ไปที่ เอ็ม คิว แอล ไฟล์ นะครับ แล้วก็ไปที่ Expert ไปที่ Advisor นะครับ อี เอ พวกนี้นะครับ เป็น อี เอ ของทาง เอ็ม ที ไฟว์ ซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับ ก็กดคุมไปเลยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาลบไปนะครับ ลบไปเลยเพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะสับสนนะตอนติดตั้งมันมันจะมีเยอะนะฮะ จากนั้นนะครับจำโฟลเดอร์อันแรกได้เนาะที่เราติดตั้งกันไว้ตอนแรกที่เราแตกไฟล์มาเนาะ มันคืออันนี้นะครับ ก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เห็นไหมจะมีโฟลเดอร์สองอันนะ ให้เราทำการคลุมทั้งสองอันนะครับคลุมสองอันแล้วนะครับ กด Copy นะครับ คลิกขวาแล้วกด Copy นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเพิ่งจะลบของเก่าออกไปเนาะ กดวางได้เลยนะครับ กด paste วางไป เท่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่มาเปิดใช้งานนะครับ เราก็กดมาตรงนี้ครับ ตรง Navigator เนาะ ไปที่ Expert Advisor นะครับ ไปที่ Advisor หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ จะมีของเก่าค้างเหลืออยู่เนาะ ให้เรากดคลิกขวานะครับ ตรง Advisor นะครับ กด Refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ โอเค เท่านี้โปรแกรมของเราก็มาแล้วนะครับ อี เอ ของเรามาแล้วเนาะ